4 ปีเต็มกับการอยู่ที่กัมพูชามา ฝรั่งคนนี้ได้มาตอบคำถามอย่างมั่นใจ ในสิ่งที่หลายคนแอบสงสัยกันว่า สาวกัมพูชา ง่ายไหม บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว ก็เห็นฝรั่งเดินควงสาวหน้าผ่องอยู่พนมเปญเต็มไปหมด มันต้องง่ายสิ เขาบอกว่า บางทีก็แล้วแต่คน บางคนเจอคนง่ายก็อาจจะได้ง่าย แต่เขายืนยันนอนยันเลยว่าสำหรับเขาไม่ง่ายเลย เขามีแฟนสาวชาวกัมพูชามาแล้ว 2 ปีครึ่ง พอมีคนถามเขาว่า สาวกัมพูชาง่ายไหม เขาตอบทันทีว่า ยากกว่าที่คิดเยอะ พร้อมอธิบายแบบจริงจังเลยว่า สังคมกัมพูชาเป็นแบบดั้งเดิม อนุรักษ์นิยมสุดๆ จีบสาวไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปทักทายแล้วจะได้เบอร์เลยนะ ต้องผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ คุณป้า คุณน้า และวัฒนธรรมทั้งหมู่บ้านก่อน แหม่ดูดีมีราคานะครับ ที่เด็ดเลยคือเขาบอกว่า ตัวเขามีรอยสัก ซึ่งในกัมพูชารอยสักไม่ได้แปลว่าเท่ แต่กลับแปลว่าเป็นคนไม่ดี คือจากมุมมองสาวกัมพูชา บางคนเห็นรอยสักแล้วคิดว่า อันนี้ไม่ได้นะ แม่ไม่ปลื้ม ใครคิดจะไปจีบสาวที่นู่นแล้วมีรอยสัก เตรียมใจไว้เลยว่า อาจจะโดนมองแรงแบบไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะครับ อีกจุดที่หลายคนเข้าใจผิดคือ สาวกัมพูชา เป็นมิตรนะ ยิ้มตลอด หัวเราะง่าย แต่เขาเตือนเลยว่า อย่าไปคิดว่าเขาหัวเราะแปลว่าเขาสนใจเรานะ นั่นมันแค่ความเป็นมิตรของคนประเทศเขา มันไม่ใช่สัญญาณไฟเขียวอย่างที่เราคิด ว่า แย่จัง คือถ้าไปตีความผิดนี่ อาจจะเงือบกลางวงได้เลยใช่ไหมครับ อิอิเขาเล่าจุดสำคัญที่ฝรั่งหลายคนต้องรับรู้ไว้เลยคือ ถ้าคบกันจริงจัง ผู้ชายต้อง ให้เงินแฟนทุกเดือนนะครับ มันเป็นสิ่งที่สาวๆหวัง เหมือนจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้อง สาวๆจะบอกว่า เอาไว้ดูแลคุณนะที่รัก แต่ก็มักจะหักค่าเหนื่อยตัวเองไปด้วย พูดง่ายๆ คือ เป็นทั้งแฟน ทั้งฝ่ายการเงินในคนเดียว เขาเตือนว่า ใครคิดจะจีบสาวกัมพูชา ต้องรู้ธรรมเนียมนี้นะ ไม่งั้นมีงง แน่นอนว่ามีสถานที่จุดรวมพลในพนมเปญอย่างเช่น 69 Bar หรือ Happy Time Bar ฝรั่งบอกว่า ไม่ต้องถามเขาว่าเคยไปไหมนะ เขาบอกว่าไม่เคย แต่เขาก็บอกตรงๆว่า ถ้าไปที่แบบนี้แน่นอนว่าความสัมพันธ์มีราคาที่ต้องจ่าย จ่ายแล้วได้ เป็นทางเลือกสำหรับคนไม่อยากมีพันธะ แต่ไม่ใช่ความรักจริงจัง ซึ่งเขาแยกให้ชัดว่าแบบจ่ายเงินกับแบบแฟนจริงจัง มันคนละโลกเลย อีกทั้งยุคนี้ก็มีเว็บไซต์หาคู่ ใครดวงดีอาจจะเจอเนื้อคู่ แต่เขาเตือนว่า ต้องใช้ความพยายาม ไม่ใช่ว่าจะปัดขวาแล้วได้แฟนเลยแบบนั้นมันเสี่ยงไป สุดท้ายก็ขอสรุปประสบการณ์ของฝรั่งคนนี้ที่เขาอยากจะบอกก็คือ สาวกัมพูชาไม่ง่าย ถ้าอยากได้จริง ต้องใจเย็น เหมือนจับปลาในบ่อ จีบแบบจริงจังเหมือนยุคคุณพ่อคุณแม่ ให้เงินทุกเดือนเหมือนจ่ายค่าสมาชิก Netflix แล้วความสัมพันธ์ที่ได้จะยาวนานแบบสายคลาสสิกนั่นเองล่ะครับ ผมนำเรื่องราวของเจ้าของคลิปต้นฉบับมาแปลให้ทุกท่านฟัง เผื่อว่าใครที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้เกิดสนใจสาวๆเขมรขึ้นมาจริงๆ จะได้ดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทาง แล้วจะมีความสุขแบบฟินๆ เหมือนพี่ฝรั่งคนนี้ไงล่ะครับ ฮิอิ